สวัสดีพี่น้องค่ะชาว YouTube เนาะ อัน ต่อจากคลิปที่ทอดอันที่ขัวหนังหมูไปวังหันนี่เด้อ อันนี้มาคลิป2ข่อยจะมาทอดสู่เบิงว่ามันสิฟูบอนะคะ อันนี้คือเปิดไฟแห้งสุดให้มันห่อนก่อน เดี๋ยวเราจังเบาไฟลง นี่ก็คืออัน หนังหมูเนาะที่ข่อยคั่วเอาน้ำมันมันออกแล้ว มาเบิ่งว่ามันสิฟูบ่พี่น้อง
Epäiltyä syrjintää.
Ja kohdistuuko tämä tutkinta useampaan ihmiseen vai mitä siitä voi kertoa?
อันแข็งดี อันที่มันแข็งดีก็อาจจะฟูดี อันที่บ่ค่อยแข็งก็ คงจะบ่ค่อยฟูปานใดคิดว่านะ ลองเบิ่งก่อนจักอันหนึงน้ำมันบ่ทันฮ้อนดี อันนี้มาทอดให้เห็น ให้พี่น้องเห็นคักๆเลยว่าข่อยเฮ็ด ต่อจากอันที่ข่อยคั่วหนังนะคะแล้วก็น้ำมันนี่ก็บ่ได้เปลี่ยนเด้น้ำมันเก่า ลองเบิ่งว่ามันสิฟูบ่พี่น้อง นี่คือว่าน้ำมันบ่ทันฮ้อนดีปานใด
Odottaa Paltan kantaa ehdotukseensa huomenna iltapuoleen päivään mennessä. Finanssikonserni Sampo paransi tulostaan loppuvuonna. Voitto ennen veroja lokakuussa 528 miljoonaa euroa.
สับกกอไว้อันนี้ ทอดกากหมูแล้วก็สิตำส้มกิน
Euroon. Yhtiö jakaa siten osakkailleen lähes 1,3
เอ้า darling miksi tämä on rikki?
Kärkihahmo Aleksei Navalny
Voi voi.
Talousrikoksista vankeuteen ja sakkoihin.
Käytännössä tuomio estää Navalnyin presidenttiehdokkuuden Venäjän ensi vuoden vaaleissa.
ไฟมันแห้งแล้วเฮาก็เบาจากเลข6เป็นเลข4อันนี้คือน้ำมันเก่า เบิ่งว่ามันสิฟูบ่ซั่นเด้
Oikeuden mukaan Navalny on kavaltanut 16 miljoonaa ruplaa kirovilaisesta metsäyhtiöstä toimiessaan kaupungin neuvonantajana. Tuomio on 5 vuotta ehdollista.
บ่ฟูแห้งปานใดค่ะ พี่น้องกลายเป็นกากหมูที่แบบว่าแข็ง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 กรอบกรอบๆนะคะ แต่บ่ฟูนะคะ เบิ่ง บ่ฟูจ้ะบางคนมักกินกากหมูแบบนี้ บ่ฟูอันนี้คือวิธีที่บ่ต้องต้มหนังนะคะ
Venäjän opposition kärkinimillä on synkkä oikeushistoria. Oppositiota rahoittanut Mihail Hodorkovski tuomittiin vuonna 5–8 vuodeksi vankeuteen veronkierrosta. Vuonna 2008 opposition pääehdokas
เบาไฟก่อน
juotumaan, kun hänen farmasiakorttinsa
ตอนนี้ข่อยเบาไฟเหลือเบอร์2นะคะ เพราะมันร้อนแห้ง
Israelin sodan kriitikko Boris Nemtsov puolestaan murhattiin
บางอันก็ฟูบางอันก็บ่ฟูจ้ะ
Nemtsov löytyi elävä myös Navalnyin tukemassa oikeudenkäynnissä.
ไฟตอนนี้เป็นเบอร์2เพราะว่าไฟบ้านข่อยเบอร์มันแห้งแห้งความร้อน
Parlamentti valmistautuu mukaan
ตอนนี้ open window little bit เนาะ
ensi Eurooppa-unionin
because
aloittaa keskustelun Irlannin
เข้ามา ไม่จ้ะ
tänään.
ไฟจ้ะ
Kestävät
เอ๊ยยอคือลืมอ่ะ
Mennessä
ฟูอยู่ค่ะพี่น้องแต่ฟูบ่หลายคือจังข่อยต้ม ฟูอยู่ค่ะฟูเป็นบางอัน ฟูแบบว่าบ่ฟูหลายล่ะ กากหมูที่แบบออกมาแข็งๆอะค่ะผู้ลางคนก็มากินแบบนี้แต่ว่ามันก็โอเคอยู่ โอเคอยู่นะพี่น้อง
Koska vetoomustuomioistuin käsittelee sen laillisuutta. Trumpin mielestä tieto on olennainen maan turvallisuuden takia.
หนังอันใดมันแบบว่ามันบ่ถืกน้ำมันเฮากลับเอาเบิ่งเอา ให้มันถือให้มันทั่วๆมันสิได้
Luottamuslause tuli
ฟูๆ
sosiaalidemokraattienemmistön turvin, mutta muut hallituspuolueet
เออ มันก็โอเคอยู่จ้ะง่ายดี มันฟูบ่หลายมันฟูแบบว่าเป็นเหมือนกากหมูที่มันมีเนื้อติดน้ำน่ะนะ
Somalian vastavalittu parlamentti on
เออฟูบ่หลายค่ะแต่ว่าก็ใส่ได้อยู่ ก็โอเคอยู่จ้ะ แต่ถ้าเกิดเฮาไปต้มมันสิฟูแห้งกว่านี้
Myös vannonut virkavalansa Mogadishussa. Vaaleissa oli 21 ehdokasta ja tarkkailijoiden
แต่ถ้าทอดขายพี่น้องเฮาทอดขายเฮาจะต้องทอดแบบฟูๆบ่ซั่นเฮาบ่ได้กำไรดอกค่ะ เพราะว่าอันนี้ทอดบ่ฟูมันได้หน่อยเฮาสิขายราคาคือกันบ่ได้ อันนี้มันบ่ฟูแต่มันกรอบ บางคนก็มากินกากหมูแบบนี้แหละแบบบ่ค่อยฟูปานใดแข็งๆกรอบๆจังซี่นะ
Kansanedustaja Jani Toivolan ilmoitus sairauslomalle jäämisestä sekä lintutornin julistama hieno luontokuva.
จากเบอร์2ว่าหันไปเพิ่มเป็นเบอร์3
300 nuorta aikuista jäi
มื้อนั้นข่อยลืมข่อยเอาอันนี้มาวางติดกับกระทะ ละลายเลยจ้ะ
prosenttia enemmän kuin 10 vuotta aiemmin.
ห้อยเก่าก็ยังอยู่เลยนี่เห็นบ่ <coughs> ลืมแม่บ่ได้เบิ่ง ก็โอเคอยู่พี่น้องเป็นวิธีง่ายๆค่ะ มันบ่ฟูหลายแต่ว่าก็โอเคอยู่ล่ะ
Hän on ollut työuupumuksen vuoksi sairauslomalla.
Minuutti aikataulu, ylitöitä jatkuvasti.
นี่
Lähihoitajan mukaan ongelma on työyhteisössä yleinen.
Väsymystä. Kaikki sanoo samaa, että kun ei jaksa, ei jaksa mitään muuta kuin vaan mennä peiton alle.
Oireilua on nähtävissä myös nuorempien keskuudessa. Vuonna 2008 mielenterveyssyistä pitkäaikaiselle työkyvyttömyyseläkkeelle jääneistä alle 35-vuotiaista aikuisista joka viides oli 5 vuoden päästä työelämässä. Koko ryhmästä puolet oli käynyt työelämässä seurantavuosien aikana. Miksi on yleisössä jää työelämään?
Töitä on paljon tarjolla ja sinne helpommin valikoituu sitten ne, joiden resurssit on muutenkin heikommat.
Ryhmän koko on kasvanut yli 50% 10 vuodessa. Tutkija uskoo, että määrää voisi vähentää.
Suurimmalle osalle ihmisistä sopii jonkinlainen työ, kun sitä yhdessä räätälöidään.
Joka vuosi on näiden uusien
เปิดไฟแห้งตอนแรกเนาะให้น้ำมันมันร้อนแล้วเราก็เบา
lähetteiden määrä kyllä lisääntynyt.
ไฟ
Ja se sitten ehkä kertoo siitä, että onko sitten just koulun ja opiskeluterveyden puolella riittävästi resursseja.
โอ้ยข่อยตัดหมูจน นิ้วข่อยพองมือนี่
Mielenterveysongelmat ovat yleisin syy sairauspoissaoloihin heti selkäoireiden jälkeen.
กรรไกรฮีกระนุยเอา
Haastattelumme henkilö korostaa sitä, että työuupumusoireet pitäisi pystyä ratkaisemaan työpaikalla ja suotutyöntekijät mukaan töissä.
อันที่มันบ่ค่อย แห้งดีปานใดมันสิกระเด็นในจักหน่อย แต่บ่ถึงกับระเบิดนะคะพี่น้อง ถ้าว่าความร้อนมันร้อนเฮาก็เบาไฟ
Kiittää huomioon.
ฮีกระนุยถ้าเกิดว่าไฟมันร้อนแห้งนะมันสิเฮ็ดให้น้ำมันระเบิด เฮาต้องคอยเบิ่งนะคะพี่น้อง
Tänään oli aurinkoinen kaunis päivä lähes koko maassa.
บ่ต้องให้มันนั่นร้อนแห้งปานใด
Kylmänä.
เบอร์1เบอร์2เบอร์3ทอดอยู่ ข่อยยังบ่คุ้นเคยกับเตาบ้านใหม่นะคะพี่น้องเตาบ้านใหม่มันร้อนแห้งบ้านเก่ามันร้อนบ่แห้งจังซี่ ข่อยยังบ่คุ้นเคยปานใด
Viikonloppuna on tulossa dramaattinen
บ้านใหม่ข่อยเปิด
Tarkoittaa.
เบอร์5เบอร์6ยามข่อยทอดกากหมู ในบ้านเก่าซั่นเด้
Hei,
เปิดไปเรื่อยๆ ตำส้มเด้
Aivan tuossa
ตำส้มก็ทอดกากหมู
Näkemiin.
ฟังดังดังดังเทวดา ส้มตำหอยดอง โอ้ยหีหก รสดี <laughs> ไปติดตามข่อยก็จะเห็นข่อยใส่รสดีย่ำน้ำตาล บางครั้งก็ใส่บางครั้งก็บ่ใส่เลยรสดีโอ้ยไปซื้อของมื้อนี้ลืมผงชูรส เอ้ยเนาะ ตำบักหุ่งกินเผ็ดได้ข่อย ข่อยกินรสจัดจ้ะ ฮีกระนุย โอ้พี่น้องมันบ่ค่อยกรอบเอ้ยมันบ่ค่อยฟูจ้ะแต่ว่าอันบางคนมันมักกินแบบนี้ เออมักกินแบบบ่ค่อยฟูปานใดมันจะออกแข็งๆจักหน่อย หีหก หีกระเด็นเอ้า ตอนที่ข่อยอันบ่ได้เอาหมูขั่วก่อนข่อยเปิดไฟแห้งๆอู้ระเบิดจ้า ค่อยๆบ้างอันนั้นเอา มันก็กระเด็นอยู่พี่น้อง ทางที่ดีคือว่าเอาไปอบ นะคะสูตรนี้แต่ว่ามันง่ายอยู่แต่มันก็โอเคอยู่ใจเย็นๆทอดเอา ไฟบ่แห้งนะ
หนาว
หนาว <laughs> เนี่ยพี่น้องอันนี้คือที่ข่อยทอดได้แล้วเมื่อกี้น่ะนี่ เดี๋ยวสิชิมให้เบิ่ง มันก็กรอบอยู่แล้วจ้ะ กรอบอยู่ เพราะว่า ตอนที่เฮาตัดหนังนะพี่น้อง
Ei saatana.
เอา ตอนที่เฮาตัดหนังทางที่ดีนะคะ เฮาปรุงเครื่องไปนำปรุงเครื่องแล้วเฮาก็จังมาคั่วอยู่กระทะเด้อ คลิปแรกที่ข่อยบอกไปนั่นข่อยบ่ได้ปรุงเครื่องข่อยเอา เกลือมาใส่ในกระทะเลย สรุปแล้วเกลือมันบ่เข้าไปในหนังนะคะมันบ่แซ่บมันจืด ถ้ามาปรุงใส่รสดีใส่หยังแล้วเฮาจังไปคั่วในกระทะเนาะ ลองผิดลองถูกไปพี่น้องเดี๋ยวก็ได้เอง บ่ว่าแต่อีหยังเนาะค่ะเนาะ เฮ็ดครั้งแรกก็มาหาหมู่เจ้าเลย บอกสูตรวิธีง่ายๆนู่นนี่นั่นเนาะบ่ต้องยุ่งยากอีหยังมากมายนะคะกระเด็นแน่นิดหน่อย โอ้ย กระเด็นนิดหน่อยก็อย่ามันบ่ถือก็ระเบิดตุ้มตาม เคยทอดแบบว่าบ่ได้คั่วก่อนแบบตั้งใจทอดเลยนะ โอ้ย มันกระเด็นระเบิดว่าซั้น หลบกันแทบบ่ทัน <laughs> บ้านหลังเก่า นี่ล่ะค่ะพี่น้อง เอาหันกล้องบ่ได้ลืมไป นี่แหละ ที่ข้อยทอดได้แล้ว มันจะแบบว่า มันจะบ่ฟูหลายปานใด เห็นบ่ บางอันมันโดนเกลือก็เค็ม <laughs> แซ่บ บางอันบ่โดนเกลือเลยก็จืดว่าซั่น นี่แหละค่ะ กากหมูสูตรวิธีง่ายๆเนาะ ลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ มันกระเด็นนิดหน่อยก็อย่ามัน ประหยัดเวลาบ่ต้องอบเนาะค่ะเนาะ ไปก่อนค่ะ ขอบคุณหลายๆที่รับชมกัน ไปตำบักหุ่งก่อนเด้อ ขอบคุณหลายๆค่ะ สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเฮามาพ้อกันคลิปกินเนาะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย